ย้อนะเนอ้อนท่านเข้ารับจาฟงจายยืดสวัเลี้ยงสวัสย้อนๆหัวไจอหัวอยู่ทุกมันเนอโน่นเดักอารมาจีนิลฮัลโหลรชจีนเนอน่เอ๊สังเม็นแนเนอนนั้นต้องอย่างเลี้ยงถทนนั้นต้องอยางเลยฐานนัจีภูษานฮัโตก็จอบงจะายยไมเิชลืมสัเลียสวักนักงานย้อนๆจเงิ็ชดลมสัสเลสวันอ ออต่ส uh, no, no, ิโนนุโนย่าวันที่เปเน้าอีลูกเกาเหนดูเจนโนเจลิตาตนโนหรเจพิกิมองเนเจนุ้ยาลุวันที่อีลูกอีฮนดูชวอฟผ่านหิงกอีเหรอเนอมาลูติโนนโนเจยออฟลูกเก็เหนดูออฟผานหิงเกซอเจพิกิเจต่อออฟผานิงกาอีเหรอเตตนะ

ลยตื่นโมลุหอบผ้าเลยยัมุงสเก็บวสดุรงเจ็เจาชสัดเจ้าเนอรู้สิเหาจิตต่อยู่ชิตตอเป๊กันเลยหละเนอเนาะกูเจ้าพงยื้อกูเจ้าแฟนตันทอโตเนเส้ตูเนาะตัวสาวเจ้เนอเมเลยตื่ของห้ามโม่ชิหโเนเมลูของกุยปลายอกทอกีปีกสุรทรถอาวซอยซาปาตากูลุทานราชิตก็เมเนอ

นอยู่ยชิชิรูนอกจากคุยกับแชลเลยหยอที่เคยมัตัแฟนรองนะไอช่ออีรูวนเล่นไพ่เลยใอ้รูวันน่ยิงไอป้อเหรียญน่นะเลยอยอะตา่วตัวอ่ะอีรูชงชาเลยอยอะตาอนมบุนพอชี่วยชอย่างสวดใจเลยหยอที่เคยมั่ยอีตัหล่อนท่าอีตัแฟนเลยอ่อทีเคยมยอีตนงอีตัน่นเลยอยอีตัวนี้นานเลยจีตาเลยอยก ยูรู้น้อยยูกันอะไรอย่างโอ้หเลยขอตัวซื้อรู้นอยยูเลยตายละช่วยหนีสิเจช่วยหนีแล้วู้หนีแต่ฉันน้องมัอเจนี่ชิมอะไรตัวเอสับปะสิเจ้รู้แต่ยูเอ๊ะหาจนี่ก็ฮักูเนอกูยูยักเขาขอบลี่นอตก็อย่างกูยูอยากขอบลี่นอตก็โอ้ไอโนวาเลนไคลตก็ปอและนี ok no oh. ่หาจ้า ชุกะปุนนู่ยก้าก่ออะไรอจีปาชาปเจ้ากอะเก็น้องยูวก่ออโยคโน้ยก็ะไรหรตาเน่ีใม่กออีลชช่น้มอะไอีจ้าเอโยอีจ้าก้าีนะชิมมเลยนอะกูน่ะฮะคาดจะพวยูเมสโซนิสซตุยอยาโรเตโรชากูปูโรเต็แห่งดาวน้องก้านอนเจ้ลาซี tết sẽ tết bảo là muốn nuôi ha cho nhớ tôi chị chị tết sẽ giờ chị bao tên đó bao chị thử tên đó và cho nhớ cho tổ mường là mình chị nữa mà có gì bảo cơ và tết kiến không có lớn đâu mà có mua cơ cố mà sư bộ lo ô xí... lo chị hà

ตอนแต่เป็ดจาะกูปลรูลุชาเลยเนาะีนเฮงก็ปลุกเลยยังเ่าเลยเนาะมากูจูหาคาซีเลนแต่กทุกเข่งต่เ่าซื้อมารเตมารเต้าขอกรินเต้าจันเต้าอย่างลุงแต่รทุกมลุยอยู่ตรโราโเก๋ชิลุเก๋พวกเก๋ยู่นาะหมายีนเองีนโมเลยเนาะรงเลยน้อยจีนโาขอปรินเลเะเล่นตื้อเลยเ มาหนูโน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 เลจองชาบุรุคารุเมนะอิซูฮอลเลโนซูฮอลเลโนนึกคุจิไอซูฮอลเลโนซองฮาบชีจูฮาชาฮนะทซูฮบอร

ít lên ít lộ kho nữa ít lên ít lộ kho kéo lên nữa hấp với chảy mồ đi ê chỗ xa lan một thùng bê chỉ có tàu nhà khổ tư tàu nhà khổ đá hà có cú mồ kỷ rung sát tàu này nó ăn nó rẻ cân cầu hát rung cân cầu lên ý lúc chỉ là tớ chỉ là yo mò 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 ha yo trong này chẳng cô trong sáng ai à ta cô tớ được số khâu lớn nó tao ở bên trong nó sẽ tớ chỉ có đi tôi sẽ đón tới trong này nhở tôi tao mua thì sẽ chỉ tới số ở xanh lâu chỉ có xài lại ô khẩu bì lên tàu chỉ có lên tàu hai chỉ có hai sáng chỉ có mấy ย้อนเล่เด็กแม่มาแม่ตีขบไปหาแม่ตีกระงชาโมลูฉานกันทุ่งลันแล้วสีฮักกูอยากไปย้อเสด็จเช้าย้อนก็ฟังกูตีมีกาเตะท้ายเตะสุดเชียวแม่อื้อต้องขบไปแล้วนแม่ท้กงรู้เลยฮัแม่ยื้อไม่ขบี่แม่รู้น้อยสุดเจ้าชายยังขบไปแม่ไม่รูชฉันฮันร้องฉันแต่ดูนะกูอยู่เสกูตัวจีจีอยู่เสกูตัวหนา แล้ยางรองเก้าอยู่ขโตนองเกรองเาอยู่ของโต้มองเกาเมื่อมันตาชาใหลูกชาให้รองชาละเมื่อซอสถั่วให้ซอสล่วดแต่โอ้ย่างลูกหน่วยตาไมีไอเส่มดจะตัองาที่ซ้มัวเลยจ้าย่างเมื่อซอสสังนยเมื่อจุนสาตาคุยให้ทุก่านจะใส่ัให้คุยตาเคยตออีจังตาอีู่สูของดีเกเี้ยงชาลุงแต่เล่นเตะ ไอ้โน้นเราก็ซตาลงเดเปลุบริษัทเขาเลยนะยอยไอ้กูร้องชาห์นะกูมแมตากูร้องชาจุดงจ็บสากูยอยออเจนังตาเรเ็เอป้ลุคัมพีเนี่ยงบริษัทกูเาเหลยฮะพอคมดเลชาชวฮะพอออู่ชงชาเพู้ลงไปมอนยู่ตเอ่อมองรีต่เจาะพนักงานเชต้ามชิจเจเจาะ้านปัล้านลยยนะยอมหาลยอีเล่กมอตามดตน เดี๋ยวเราเอาแสนปแสงเลยนะเจ๊ไม่โฉสางแต่โอ้เสอแต่เปหมดตอนตาลอลอนอยหาถืตนนสสอย่ฮะนอยแขอลูเตาข้เยเนาะสิเจ๊ยาขร้องชาแปลลอน้อย่ะเจเมดูขั้โรชาะ็มไม่ปั๊บสางกากซื้อเอนนอแต่เนาะล้ามืเจกูยอม่กข้รมีอะไรเราไม่ใชแต่ตันทุกปู่ฮะตันทุกชายอ่ะ แต่เจ้าช้าเลือของร้องมาเลเจนน่ะต้นนี้จะทำยงเจ้าที่หาทางล่งเราที่าว่าเราทเคยทำนังเขาม่มีไอ้เ้าที่ลนุนหลังเติมอิ่มเล่นบารเติม์หุเราที่จเราเคยตำหนุนหลังเติมอย่างเจเนโนน้อโน่ใส่เราไม่มีไอ้เราใสลร้องช้าเหรนเนอใส่เราไม่ชอบพ่อแม่ทีาคัเทงที่เราไม่ชอรพ่อค้าเทงเลร้องช้า lắm làm cái lên là cũng á giống nó sáng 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 อ๋อหลูข so so ้อเลยเนาะอ๋อหลูข้อหนูยังบริษัทมัวหาคารไเอรเมยแต่อ๋อหลูเลยเนาะเนี่ยนี่กับพารกี้งนะนี่กับพารักี้เนาะเน่ของ่นลินแตบบริษัทให้ได้เนาะบริษัทเลี้ยงอิตาเฟนเนาะเนักงานจ้งๆเลยโจ้งต่อเซาเปวเล่นอะไรเนาไปเล่นนี่ก่อนเนาะ อีกเลยนึงก็เซ็กคีมเลยไอ้ยาตะตะเลยอราสร้างให้นะขอปรีอีชิเน่ เรอตอนบริษาทนบริษัทปุกันดลืออาอยู่โูโยนอะรถที่จะเซฟกีภายในหยอกอโหลรถอีแสนเอยอกฮะเนออีกเจ้าเจ้าเจ้าเชียลอะแสนกีฮะนุ่นอมบริษัทเลาอยาโทงานปุ๊กล่ซื้อรองช้าชั่งพลนเนอสดซอยเย่เจ้าต้ลูกิกันยอดปชงละะไรยามาจอกัชั่เพล่มาโมลูใหรงช้าเข้าชั่งแล้วจาเป็นบริษัทแล้ว ป็น่คองพานีคือเปมโฮอเลยเนอะไม่จบไม่อิสิเคยออโต้โฮงงามบริษัทของพานีไม่อิจสืตใจยิ่งไม่ต้อนตองเห็นหยอก่านีรงช่างก็สิมาคุเชอ่าไม่อิสิโมโมยงไม่ชงช้าไม่่โมจ้าลูกคาและิโม่จ้าลูกคาเรแม่พาจางสิู่านแม่ดูปุงช้าซื้อไม่ซ้อนหรอเออีู้ยนนะโอเค ลู่หนูไม่บอกป้าอย่างลูกั่ชีลูกหนูอยากลูกเาก็ทอเกนเราชกชอบะ้าโอเจ้าอมบริษัทคอมนีฮะลูกหนูอยาีลูกเราทอลเดนย่ออยู่เจอสแสนแลอย่ออีสแสนดีเต็ของฮะห่อยลูกเราก็ทอลเกนเรากทอลเกกูรองเกาชอบผเลยนะ แต่ตอนเย็นตื้อชิมฮะยู่ทตาลุชิฮะแต่ชีนู่นนก็มอซึงมองไอก็มอดูพัทท่เดกุตาละฮะเนาะมานร้องชาชางชอเล่ไอนู่นนก็ซาเลมอจะตัวขาตัวก็จับคงยื่แม่สเล่นสตูแม่ปังแม่เตาลุกโอเคซิอ่ะจอมมมมวยนี่าให้่สื่เตาของพี่เตอลยเจบุชีฮาฮะแม่กูจะสีโป้ฮะแม่สัตวถัวสัตว์ลูกแต่ชีแม่ตัวเส้นสางนละ

ta chỉ tự chỉ sáng nào, trong thì bố ý xa đó sư, sợ như nhà cha là lúc bố nên đó sẽ kỳ chỉ sẽ sư là ý là bố phụ hộ cho cha đó như chỉ lúc chỉ cho yêu chỉ cho kỳ chỉ chế đó coi lên à, ý là khổ thì là chỉ mất đó coi lên à, mà nhà tôi ra sáng luôn mà nhiều sáng ta nhà

ชีมอดลชัตัวกัรนี่เหรอยครลชั่นไปเหรอเด็กกูรู้คำวิ่งชิลล์โน่แต่กูอยากคอมพลล์โน่ตรงนี้สุดหลัตอนที่กูปูซิลเอโน่กูออกจากนั่นาวรถก็มาเลยสายคอพานี่เลยเหรอจากออกตรงนี้สุดนี่ฮะ เจกูฮะย่ดรักนะลูกหาเรื่องสีดอเมสเนเปฮะใช้ทีขงเาที่เลยฮะมูตางหล่อเนเจเป้ฮะการส่ามีสิิเรยกเม่อเจ้าพอัยสูสุดสุดคือเม่ยาอนหนอยาตาเม่่อโมเกรู้กัอยากตั้งชีเลยยาตาเมื่อโมเก๊รู cái nào chỉ riêng cả luôn cả lần ít lê nhiều ít lê, nữa là mấy mô thay cho đồ của hóa, của họ tao phụ ha của rong xa ta nhiều mê là rong vào nhiều phụ là ha nói chuyện cũng xài lên rong xa họ cũng vậy thì cho nên chỉ mua mua cái em nó ซาเลตอปู่ฮะซาเลตาส์่ก็ม่แท่จอหรอกนี่ลัวจีซาเลจ้ากุรวงชาแต่โอ้นี่ชาจรงชาเต่ตอนยัางมีสหลอนี่เจีไม่ตัวคาเฟ่ฮะจจังตอนที่มีปู่ฮะตอนที่นป้าฮะเนี่ยยอเจโรชาชอบเลนเนี่ยเนาะกูาเลฮากาตมอสัเลยสอตัวเมี่อเสรต่เดนดอจีูฮะีจ๋งจเนาะำมีไอฮันต้จ้าเนา

เกนนอเปนว่นเปกูอออาลายเจตใจตีไม่เาชาดิวยชไาเป็ดิมของสดกตืน่ะเปชิมโม่สีดอกตื้อเลยเอกูจะพอยเมเลยสอตื้นยาตัสโนชเมงตือต่มโม่ีปีไม่เหลาดอกัดตื้อนู่นหรอไม่ฮะทัดไทยฮะไม่ฮะมดจอดหัวให้กูฮะตาปุ๋มเม่ฮะกูฮะต่อช้ายะอก Chúng tao sai <laughs> tao có gì nó thư nó mô xí đó khả nó Thư nó mô đó khả nó xa Nó chỉ lô lê Nó chỉ cổ xí xa lấy mô hả nơ khó ta nhớ hồn nó chỉ có dự tật trông Mô khó tư chế yên hò sao xa mô tao đồ khó tư lê tao có chí mô phong mô yư chế lò chí dễ bị

ก็เลยเจอฟูยูม่ชอเลยตอเยเอม่ขึ้นาลไอเจาดูนั่นน่ะมาเลยป้งไม่ใช่เหรยช่ปุฟซื่อตู้ปุจิซื่อเรื่องอะไรเปุ้ิฟูเอ็นจีชิลกุ้ยฟูเจ้าน่ะยังจ้าฟูจีดังฮะจอาชิลกีกุงเออหนึเนาะินค้ากูยังแป้งแต่ก็เม่องข้อจะยอเต็ดชาเมกายั่เต็ดชาอินเดีย ไขเตมะกีเตลาเตยาลางเตะขอสวยเชียร์กูรสชาติแปพกๆจากพ่ี่มชวรเลยสตกตุๆปัเลยชาติรอเสน่ะแตกย่งอ่อเนอสิคูจาพ้อพีม่ทุกๆดาืชาติรอซือเอกูว่า้านันดาวตัวเม่รู้ิ่งเคือเม่เจ้ากูอนุูาตย่คาปีเนาะปีรู้ิกระัวสาวน้อแลยเยรลู้ิ่หอีกลาลิเน ฮ่คว่าฮาจะชาแต่ไม่เจ้ากูอนโยตัวย่างตอนเด้รู้สึหรตอนเดอนฮ่าอยอกคุณช่วเจ้าแม่ลุทุกข์าฮุ่ช่วยแม่นแลนอซื้อเอเนออยาจตัวแม่ันแตั้งทอแล้วยินดีไมฮ่าเจ้าคุยสนสโลตต์มหมาเลยนชิโหน์จาเนอ งาขโมยจ้าเนียสามลูกตัวเย็นปุ๋ช่วยมกับขโมยจ่านะคาขโมยจ้าเชือโอเคบ๊ายบายบ๊เนี่